ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองหมูน่ารัก x2 นะครับ วันนี้หลังจากที่ผมห่างหายจาก RV ไปนานนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาเล่น RV ให้ทุกคนดูได้แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาเล่นกันเลย เออยิงปิ๊ปโป้กลับไหม หวานเจี๊ยบ กด ตัวอะไรดิ เล่นนะ จะเล่นให้ทุกคนดูแล้วสองตานะครับ ไม่มีเกมเลยเลย ฮีโร่เลือกไม่ได้ครับ เร็วๆสิรีบเลือกตัว ฝั่งนู้นอ่ะ วางไว้นั่นแหละ
ระวังเตียงให้ง่าย
ฮะ มาทุกคนครับเริ่มแล้วครับ ปิชยาดาอินแก้ว เริ่มกินอร่อย ทำไมเริ่มช้าเลย
ต้อนรับสู่ ROV
นะครับทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ เกือบตายโอ้โห กินไปกูก็กอดต่อ ของยังไม่มีเลย อร่อยอ่ะ สวัสดีครับพี่ชาย ก็เป็นเรื่องสิ ลำโฟแรนโชว์เลย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง ลุยแล้วนะ
ไปเถอะบ๊ายบาย ตายไปซะ <coughs> ยังไม่ต้องกลับไปรีเลือดเลยเนี่ย เร็วๆสิรีบเกิดมารีบเกิดมารีบเกิดมา เกิดมาปุ๊บโดนดัก กลางป้อม กลางป้อมไหม โดนไหม เอาเน็ตโอ้โหเน็ต ปิงจัดนะ อย่างปิงอะ เอาเก็บดอกไม่ทันจบแล้ว จบแล้ว เอาจบแล้ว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 เอายังไม่จบเลย ฮะ มันคลิปที่ตาย เน็ตไม่ดีไง เกิดละ โหของไม่มีเลย เนี่ยนิดเดียว ตายง่ายจัง ทำไมตายง่ายจังเลยอ่ะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก่อนแล้ว
เอาปลาดอกไม่โดนจบแล้ว เอามาจบ <laughs> เป็นไง ซื้อคลิปยังต้องใช้ skill คนดู <coughs> เลือดแทบไม่รู้เลยเลือดแล้ว ขาป้อมไหมขาป้อมไหมล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาป้อมไหมอ่ะโอ้โหเสียดายเขาป้อมก่อนโอ้
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช้ำเอาไว้ค่อยเขียนก็แล้ว
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาสิมาสิ เราปล่อยคลิปเข้ามาบ้างดีกว่า เดี๋ยวเกมมันจะจบเร็วเกินอะไรเงี้ย <coughs> มาดักรอเลยเนี่ยมา ได้เถอะ <coughs> หลงกลรอบสามตกตายนะตายรอบสามไม่เอานะ ตายคายาอะไรเงี้ย เอา ตายเฉย ซ้ำศพไงซ้ำศพมันไม่ใช่ Free Fire นะไม่ใช่เลย เอายอมแพ้เลยเอา เล่นสักสามตาดีกว่าทุกคน ชนะแล้วอ่ะ พอดีผมเก่งอะไรเงี้ยมืออาชีพอ่ะ <coughs> อร่อย เฮ้ยบุ้งปีโป้กรอบอยากกิน กินตายนะบอกให้โอ้ อย่าให้บุ้งกินนะยิงมันกินแล้วมันตายเลยปีโป้กรอบเนี่ยฟอร์เรนสักตามไหมทุกคน เร็วจัดอะมาเลือกตัวเร็วจัดเลยฝั่งนู้นฟอร์เรนมัน ปีเตอร์ปีต้า เปเตอร์เปต้าคงอะไรเนี่ยปีเตอร์เหรอฟลอเรนติโน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เฮ้ยรีบเหรอกินปีโป้กรอบอยู่โอ้โห อย่ารีบเลย
ไปไหนล่ะ รถความไปไหนล่ะ
โอ้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มาเตอร์คลิปไง โอ้โหฝั่งเขาเวล2ไปแล้ว
มาเริ่มเล่นรำกันเถอะ
อย่าตาย เดี๋ยวจะ เสียเปรียบ รอของ สู้ยาก เขาเวล2แล้วอะเรายังเวล1อยู่
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
อย่าดีขอร้อง ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม ห้าว เวลเยอะกว่าก็มาดิ มาดิ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
ใช่อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ <coughs> เมื่อกี้ขนาดเวลเยอะกว่านะยังจะตายเอาเหอะ เป็นไง หยอกเล่น
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
หยอกเล่นเฉยๆ น่าจะเอะตัวเอง
มาเริ่มเต้นรำมาดวลกับข้า
จะตายแล้วน่ะ มันไม่ได้หรอก โอ้ยจะตายแล้ว
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
จริง
โอเค เก็บก่อนเดี๋ยวมันเห็น
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย มาเริ่มเต้นรำกันว้าวสาม ลุยแล้วนะ
หลบไง <coughs> อืม เออ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
อืม อ่า
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย มาดวลกับข้า
ปาดอกไม่โดนจบแล้ว โหทุกคนเมื่อกี้เกือบตาย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
แม่
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
จะเอกตัวเอง ก็ไม่ได้เปรียบอ่ะ เล่นขาป้อมได้ไหมล่ะนี่ ขาป้อมผมก็เล่นไหวอ๋อเอาเปล่า
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
หนีก่อน <laughs> เกือบตาย
มาเริ่มเล่นหนังกัน
เก็บดอกสิ เก็บดอก เก็บดอก เก็บดอกแล้วเล่นต่อ เล่นต่อแล้วเก็บดอก เล่นเอาแม่หนี โอ้หนี หนีทำไมอ่ะ ปะล่ะ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ เอ้า ไม่กล้าอีก อ่อนเกิน เนี่ยพอไม่มีดอกก็มาอะไรอ่ะ ทำมาเพื่อ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่อง มาดวลกับข้า
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ขาป้อมก็ได้นะ ไม่ค่อยอยากตีป้อมอะกลัวแพ้ทุกที <laughs>
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ไม่มี เฮ้ย โอ้ยกว่าจะตายโห เกือบตายแล้ว ของเราดีกว่าไงใช่ไหม เหมือนกันเป๊ะเลยนะ
ลุงเอ ลุงเอ
เมียกินเป๊ปซี่ไหม ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ไปไหนอะ ไปไหนอะมาดิมาเหอะมาเหอะไม่เคยกลัวไม่เคยหวาดกลัว
ปาดนั่นเนี่ยพ่อที่รูดอยู่
โอ้หนี คิดยังไงอะ ปลาดอกอะปลาดอกตีคลิปอะเป็นไง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ลุยแล้วนะ
ดอกก่อน คนอื่นอะผมอะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ไม่จะตาย มาเหอะ โอ้ บอสจะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
จะพักหนีไม่เอานะ นั่นไง โอ้หนีแล้ว หนีไม่ทันหรอกรอบนี้
กับข้า
คลิปนี้อาจจะนานแล้วทุกคน อ่ะ จะรอยอมแพ้ <laughs> จะไปเล่นมูลาดบ้างมูลาด อ๋อทุกคนตาสุดท้ายนะครับ สงสัยเป็นเพราะพลังปีโป้เกาะแน่นอน เจออันนี้เจอคนแน่นอน เอ้ยเอาเลื่อนไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขิน ไวรัสครับทุกคน ผมว่าพอดีกว่านะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเอาโห พอผมจะเป็นคลิปปุ๊บเน็ตดีเลยโห เอลสุ พะคะโอ้โห บอทมั้งใช่ปะ คนเดิมทุกคน คนเดิม คนเดียวกับตามเมื่อกี้เนี่ย
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
โอ้ยเอลสุ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่มีการปราณี
อะไร เพื่ออะไรเนี่ย
ผ่านไปเลย
มาดิ มาดิฮะ
แต่มันก็ยังไม่เสร็จอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โห โห ยิงมาทำไม <coughs> มา <coughs> ของยังไม่พร้อมนะ สกิลพร้อมแล้ว
ผ่านไปเลย
กับระเบิดใช่ไหม ผมก็ไม่น่าลองเลยเนาะ
ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย
โหยเกือบแล้ว หายตัวมาทำไมเนี่ยโอ้ย มาดิ ทีนี้ไม่เอาโอ้โห โอ้โหอย่าหาทำ โอ้ย นก
ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
โอ้ยกดทำไม ไม่ตีดีกว่าทุกคน คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ นี่ไม่ตีป้อมให้แล้วนะอ่อนให้แล้วเนี่ยรู้เปล่า คนเมื่อกี้เจอตึงกว่านี้อีก โหเล็งอยู่นั่นแหละเป็นไรนักหนาเนี่ย เป็นอะไรมากไหม หรือจะให้เล่นครับป้อมเอาปะล่ะ เออ ไอ้นี่ก็เล็งอยู่นั่นแหละโอ้โห ทำไมไม่ได้เลยโอ้ย นี่หายตัว
ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
เอ้ยทนไม่ไหวแล้วด้วยเล่นอยู่ในป้อมอย่างนั้นอ่ะ อีกทีโดนแน่เล่นคาป้อมเลยนะเอาอีกทีอ่ะ บอกให้แบบเมื่อกี้อ่ะ
ข้าจำได้ชัดเจน
มาดิ
งานของอาทิตย์ลับขอบฟ้า
โอ้ย เกือบตาย เกือบโดนป้อม เกือบตายแล้วทุกคนโอ้โหผมเนี่ยเกือบตายโอ้โห ของไม่มี ของแทบไม่ได้ออกเลยโอ้โห
ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
โอเค เอาที่สบายใจ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว มาเล่นเลยมาเอาดิ ทีนี้ก็ไม่เอาโอ้ ไอ้นกอีกานี่มันมาทำอะไรนี่
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
เล็งอีกแล้วเล็งอีกแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทนไม่ไหวแล้วมา ไม่ไหวแล้ว เอายอมแพ้เอา เรียบร้อยครับยอมแพ้อีกแล้ว3คนติดเลย เอาละพอดีกว่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ